Teen Trend Talk สวัสดีครับ พบกับสิงโต Teen Trend Talk วันนี้นะครับสิงโตจะมีเลขเด็ด อุ้ยไม่ใช่สิ มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะครับ ซึ่งเป็นเลข 3 ตัวนะครับ 777 ในสภาพสังคมปัจจุบันนะครับ เราอาจจะพบเห็นหรือว่าพบเจอนะครับ เวลาเราเดินไปไหนตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าตามสวนสาธารณะนะครับ เราก็จะพบคนยืนสูบบุหรี่ หรือว่าคนเดินสูบบุหรี่นะครับ หรือว่ามีการพกพาบุหรี่นะครับ แขวนคอเอยหรือว่าพกใส่กระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะพบเห็นพฤติกรรมต่างๆ เหล่านี้อยู่เป็นประจำนะครับ เรื่องบุหรี่เองนะครับ เราก็พูดกันมาหลายปีมากๆเลยนะครับ แล้วเรานะครับอยากที่จะผลักดันเรื่องนี้นะครับให้ทุกคนในสังคมนะครับ หรือใน คนรอบข้างของเราเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของบุหรี่มากยิ่งขึ้นครับ เมื่อเรารู้ปัญหานะครับ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาเฉลยเลขเด็ด 777 7 ตัวแรกนะครับ คือคนไทยเกือบ 7 ล้านคนนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากบุหรี่มือสอง ซึ่งบุหรี่มือสองนั้นก็อยู่ภายในบ้านของเขาเองนะครับ 7 ตัวที่ 2 ครับ คือ 7,000 ชนิด เป็นสารเคมีที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า หรือเป็นบุหรี่ทุกประเภทครับ 7 ตัวที่ 3 คือสารก่อมะเร็ง 70 ชนิด ที่เข้าสู่ร่างกายของผู้สูบบุหรี่ และผู้ได้รับผลกระทบจากบุหรี่มือสองครับ และไม่ว่าบุหรี่มือไหนนะครับ ก็ส่งผลกระทบต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโรคถุงลมโป่งพอง โรคหอบ โรคหัวใจ หรือว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจที่ควันบุหรี่นะครับเข้าไปสู่ร่างกาย หรือรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มวน บุหรี่ไฟฟ้า ยาเส้น ยาสูบนะครับ ล้วนแล้วจะมีสารนิโคตินครับ นิโคตินตัวนี้เองที่ส่งผลกระทบต่อร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือสุขภาพใจนะครับ หรือถึงขั้นสูญเสียชีวิตได้เลยครับ ถ้าเทียบความรุนแรงของนิโคตินกับยาเสพติดที่ผิดกฎหมายนะครับ โดยยกตัวอย่างจากเฮโรอีนนะครับ ซึ่งผลกระทบนิโคตินกับเฮโรอีนเนี่ยมีผลพอๆกันเลยนะครับ และทุกคนอาจจะสงสัยว่าบุหรี่หลายมือนะครับ แต่ละมือเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง หรือมันมีลักษณะยังไงนะครับ บุหรี่มือแรกนะครับเป็นบุหรี่ที่คนนะครับสูบเอาควันบุหรี่นะครับเข้าสู่ร่างกายนะครับ บุหรี่มือที่2ครับเป็นบุหรี่ที่ผู้สูบนะครับสูบเข้าไปปุ๊บแล้วพ่นออกมานะครับผ่านลมหายใจนะครับ และบุหรี่มือสุดท้ายนะครับคือบุหรี่มือที่3ครับเป็นบุหรี่ที่ผู้สูบนะครับพ่นออกไปแล้วนะครับแต่ยังคงตกค้างนะครับอยู่รอบข้างตัวนะครับหรือบริเวณสิ่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมอนโซฟานะครับโต๊ะเตียงเก้าอี้ต่างๆนะครับหรือติดอยู่ตามเส้นผมผิวหนังนะครับซึ่ง บุหรี่มือ3นะครับมีสารตกค้างนะครับและยังคงอยู่ได้อย่างน้อยนะครับถึง6เดือนเลยครับ ตรงนี้เองครับเป็นภัยใกล้ตัวและเป็นภัยกับคนใกล้ชิด ยิ่งต่อเด็ก นะครับตัวเล็กๆหรือว่าเด็กที่ยังอายุต่ำกว่า15ปีเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลกระทบต่อทางเดินหายใจได้โดยตรงครับเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันของเด็กเองเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับหรือว่ายังไม่มีประสิทธิภาพ กำจัดสารพิษในร่างกายเท่ากับผู้ใหญ่นะครับ และสิงโตนะครับขอฝากอีกนิดเดียวนะครับที่อยากจะให้ทุกคนนะครับได้รู้ร่วมกันนะครับบุหรี่นะครับไม่ทำให้คุณสูญเสียเพียงคนเดียวแต่คนรอบข้างคนในสังคมก็ได้รับความสูญเสียเช่นกันครับ ด้วยความห่วงใยและอยากเห็นสังคมไทยดียิ่งขึ้น พบกันใหม่กับรายการ Teen 10 Talk Teen 10 Talk.